สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับ Aristutor Story กันแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่กันแล้วนะ ไม่ได้เจอกันสักระยะหนึ่งเนาะวันนี้เราพูดเรื่องราวความรักค่ะแบบภาพรวมเนาะก็จะเป็นทุกๆสถานะเลยค่ะ จะโสดจะมีคู่จะซับซ้อนซ่อนเงื่อนเนาะก็จะมาดูกันว่าเป็นภาพรวมของเดือนกันยายนนั่นเองนะสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นของชาวราศีมังกรแล้วนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันที่ 14 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์นะคะ อันนี้คืออริสใช้ในวันเดือนเกิดแบบไทยเนาะดังนั้นเนี่ยใครที่ดูแบบลัคนาราศีดูแบบตะวันตกเนี่ยเรามาปรับฟังปรับใช้ดูได้นะคะ อะไรที่ดีก็นำกลับไปค่ะ อะไรที่ไม่ดีก็ลองระมัดระวังกันดูเนาะโอเค วันนี้มากับไพ่ The Light Seer Tarot นะคะ ตัวนี้เลยน้องใหม่ล่าสุดเพิ่งแกะกล่องเลยมาวันนี้จะดูสถานะคนโสดก่อนนะคะอลิสขอดูคนโสดก่อน อย่างแรกที่จะดูก็จะดูเรื่องราว อารมณ์ละกันเดือนนี้เป็นยังไงบ้าง ความรู้สึกนะคะ สิ่งที่มันแบบเป็นไปในเรื่องของตัวคุณเองเนี่ยสำหรับคนโสดทั้งหลายเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวราศีมังกรอันนี้ลืมบอกเลยว่าคุณอยู่ในราศีธาตุดินเนาะเป็นแม่ธาตุด้วยเนาะค่อนข้างเป็นคนแข็งๆค่ะ แล้วก็สำหรับเดือนนี้เนาะอันนี้ต้องบอกว่าคุณค่อนข้างอยู่กับตัวเองค่อนข้างเยอะเยอะเลย แต่เป็นการเขาเรียกว่าการมองความรักของตัวเองในแบบตัวเองสักทีแหละ เพราะว่าชาวราศีมังกรเองค่ะ ปลีกวิเวกมานานแล้วคนโสดนะ คนที่โสดมานานนี่คือปลีกวิเวกมานานสักพักหนึ่งใครที่เพิ่งเลิกหรือใครที่เพิ่งโสดเนี่ยอันนี้ต้องบอกว่าคุณอาจจะใช้เวลานะตรงนี้เป็นการ healing ตัวเองหรือ recover ตัวเองใหม่หลาย ๆ อย่างด้วย แต่ถ้าใครที่แบบว่าโสดมานานมากแล้วเนี่ยรู้สึกว่าคุณเริ่มกลับมามองเรื่องหาความรักในแบบฉบับของตัวเองที่ตัวเองรู้สึกดีกับมันรู้สึกชอบมันรู้สึกปล่อยไปกับมันได้อะเพราะอริสรู้สึกนะว่าชาวราศีมังกรน่ะมีความคลุมเครืออะไรกับตัวเองมาสักระยะหนึ่งแล้ว เลยทำให้ในช่วงเดือนกันยายนเนี้ยค่ะ มันค่อนข้างชายออกมาในเรื่องของเสน่ห์นะคะ ในเรื่องของแบบความเป็นมังกรที่บางทีลิรู้สึกว่าไม่ค่อยได้มีนะมังกรเนี่ยจะเป็นไหนจะเป็นพวกสายคลาสสิกเป็นสายแบบไม่ค่อยหวือหวา ไม่ใช่รักหวือหวาอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นพวกรักแรงหึงแรงอะไรอย่างเงี้ยเกลียดคือเกลียดรักคือรักอะไรขนาดนั้นเลย แต่ว่ารู้สึกเดือนนี้มันจะมีความแบบเบาสบายมากขึ้นเข้ามาในตัวของอารมณ์คุณด้วยเราก็เลยมองว่าถ้าชาวราศีมังกรมีตัวละครในใจ เช่น เรากำลังคิดถึงใครสักคนหนึ่งอยู่ในใจเนี่ย เดือนนี้มันเป็นเดือนแห่งอารมณ์ในการที่แบบอย่างที่บอกแหละ กลับมาดูว่าเขาเป็นความรักในแบบฉบับของคุณได้หรือเปล่า เขาจะเป็นคนที่ใช่ของคุณได้หรือเปล่า หรือว่าคุณพร้อมที่จะเสี่ยงกับความรักครั้งนี้หรือเปล่า มันเป็นการถามตัวเองค่อนข้างเยอะเนาะ ดังนั้นมาดูปัญหาและอุปสรรคของชาวราศีมังกรหน่อยที่โสดอยู่ เราคิดว่าอาจจะเป็นการมองอะไรที่มันแปลกใหม่มากเกินไปบางทีลองกลับมามองอะไรที่มันเบสิกปกติกับคนอื่นบ้างก็ได้เพราะว่าชาวมังกรเหมือนช่วงอาจจะเป็นช่วงหนึ่งที่ผ่านมาคุณ unique กับตัวเองค่อนข้างเยอะคือหาอะไรที่มันดูแตกต่างพยายามมุมมองแตกต่างเพื่อจะปรับเปลี่ยนความรู้สึกหรือปรับเปลี่ยนตัวอารมณ์เนี่ยมาเยอะแล้วนะคะแต่เดือนนี้มันอาจจะเป็นปัญหาอลิสเลยรู้สึกว่าลองกลับมาจุดเริ่มต้นมาจุดที่แบบเบสิกบ้างไอ้ความคลาสสิกของชาวมังกรควรจะกลับมาเป็นตัวเราบ้างนะคะเพราะช่วงนี้อาจจะหายไปค่อนข้างเยอะแหละชาวมังกรหลายๆคนก็เลยรู้สึกว่าเราเป็นใครเรารักใครเราเป็นยังไงโฟกัสเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยหลายเรื่องเลยดังนั้นตัวปัญหาคือมุมมองของความรู้สึกมุมมองของความรักมันเป็นปัญหาอยู่ดังนั้นคุณลองไปหาดูดีๆอย่างที่บอกค่ะตัวอารมณ์มันพยายามหาแบบฉบับของตัวเองอยู่ใช่ไหมแต่ในตัวอุปสรรคมันคือการที่เราพยายามหามากเกินไปจนบางทีแล้วมันปรับเปลี่ยนมุมมองไม่ได้มองตรงๆมองแบบชัดๆไปเลยถ้าเรากลับมามองแบบรูปแบบปกติเนี่ยคุณอาจจะได้เจออะไรที่ดีขึ้นเนาะคุณอาจจะได้เจอคนที่ใช่คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณได้ใช้เสน่ห์ของคุณจริงๆแล้วก็มีคนเข้ามาได้เข้าถึงคุณได้ด้วยนะคะแล้วสำหรับเดือนนี้ล่ะจะเกิดอะไรขึ้น เอาจริงๆก็ชัดๆสวยๆอยู่นะชาวมังกรที่โสดอยู่อลิคิดว่า คุณสามารถเป็นผู้เลือกได้ในเดือนนี้เลือกที่จะมีความรักเลือกที่จะเสี่ยงเลือกที่จะลุยหรือเลือกที่จะอยู่เฉยๆไม่อยากมีความรักอะไรเลยก็ได้อยากอยู่กับตัวเองรักตัวเองคุณเลือกได้เลย คือฟรีอลิสบอกเลยว่าคำตอบของอลิสสำหรับชาวราศีมังกรในเดือนกันยายนนะ ฟรีคุณอยากทำอะไรคุณทำคุณอยากรู้สึกอะไรคุณจงรู้สึกกับมันคุณอย่ากักคุณอย่าเก็บคุณรู้สึกสบายใจที่อยู่ตรงนี้คุณทำตรงนี้ถ้าคุณรู้สึกตรงนี้มันแย่แล้วคุณปล่อยคุณถอยคุณไปเลยอลิสคิดว่ามันช่วยให้ชาวราศีมังกรเจอมังจรเลยอะพูดแบบ inner มันมาแรงเนาะ ต้องบอกมันทำให้เราเจอในสิ่งที่เราต้องการจริงๆแล้วก็อะไรที่เราเก็บไว้อยู่อะไรที่มันเป็นตัวเราอยู่เนี่ยมันจะได้ใช้จริงๆสักทีบางครั้งเนี่ยคุณมีของแต่คุณไม่ได้ใช้ของเลยอะมันก็เลยทำให้คุณแบบรู้สึกแบบเหมือนด้อยค่าไร้ค่าอะไรเงี้ยดังนั้นเดือนนี้จงใช้ของของตัวเองที่มีอยู่ให้ดีที่สุดนะคะสุดท้ายให้คำแนะนำกับชาวมังกรกันนิดนึงค่ะ ด้วยที่เอาจริงๆแล้วนะอลิต้องบอกว่าชาวมังกรเนี่ย แนะนำอะไรไปเนี่ยคุณก็จะไปพลิกแพลงหรือว่าแบบให้ความคิดเห็นอยู่กับตรงนั้นอะค่อนข้างเยอะสมมติอลิสบอกว่า1 บวก 1เป็น2คุณก็จะแบบดูว่า1 บวก 1เป็น2ได้จริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบอะไรบวกกันได้10อะไรอย่างเงี้ยหารูปแบบการเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงของตัวเองอะได้ดีขึ้นดีกว่าได้ดีขึ้นเพราะว่าความเป็นดินของคุณความเป็นแบบตัวตนของคุณอ่ะมันมีอยู่พื้นฐานความละเอียดอ่อนของคุณอ่ะค่อนข้างที่มันจะชัดเจนอยู่แล้วดังนั้นมังกรหลายคนค่ะมีความละเอียดสูงแต่มังกรอีกหลายกลุ่มก็ยังมีความละเอียดที่ยังไม่สูงเนาะอย่างน้องๆค่ะแบบยังเด็กๆอยู่เนี่ยความละเอียดของเรามันอาจจะยังไม่ได้แบบเยอะมากเนาะความมั่นคงในจิตใจของเรามันอาจจะยังไม่เยอะเพราะว่าประสบการณ์เรายังน้อย อลิเลยรู้สึกว่าให้มองทุกๆอย่างเป็นประสบการณ์ ค่อยๆดูมันไป ค่อยๆเรียนรู้มันไป ฝากไว้เลยสำหรับยิ่งเป็นน้องๆอยู่ที่กำลังเรียนอยู่ด้วย แล้วเรากำลังมองหาความรัก เรายังต้องการความรักหรือโหยหาความรักเนี่ย พยายามลองแบบให้เวลากับมัน แล้วก็เรียนรู้กับมันให้มากกว่านี้นิดนึง อย่าเร่งแล้วก็อย่ารีบ จะช่วยให้เรา happy ในเดือนกันยายนนี้ได้เนาะ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ละกันสำหรับคนโสดหวังว่าจริงๆแล้วในเรื่องของคนเข้าหาเนี่ยอลิสเห็นว่ามีอยู่นะ แต่คุณเองอาจจะต้องเปิดโอกาสให้เขาได้เข้าได้ใกล้ได้ใกล้ได้ง่ายกว่านี้อ่ะชาวมังกรเข้าถึงยากพูดเลยจริงๆ ดังนั้นที่โสดอยู่ก็เพราะความเข้าถึงยากนั่นแหละ ลองไปปรับดูนะคะ แล้วก็ไงมีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เนาะแล้วก็มาอัปเดตกันด้วยนะคะ ยังไงฝากไว้ด้วย ถ้าชื่นชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ ไปต่อสำหรับคนที่มีคู่ค่ะ ใครอยากฟังต่อไปต่อกันเลยนะสำหรับคนมีคู่นะ ความสัมพันธ์ในเดือนนี้เป็นยังไงบ้าง โอเค ความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรค่ะ ที่กับคนรักเนาะมีคนรักหรือคนที่ยังซับซ้อนอยู่แต่ว่าก็เดทกันอยู่แบบมีตัวตนอะเอาเป็นว่าแบบมีตัวตนคุยกันเหมือนจะเป็นแฟนหรือไม่เป็นแฟนเนี่ยเดือนนี้ค่อนข้างที่จะเริ่ม complete หลายๆอย่างกับตัวความรู้สึกความสัมพันธ์เนาะฝั่งคุณเองก็รู้สึกสบายใจมากขึ้น ฝั่งคุณให้เวลามาสักระยะหนึ่งแล้ว ให้เวลากับคนรักนะคะคืออาจจะด้วยที่อาจจะมีโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่ทำร่วมกันอยู่ แล้วเรารอระยะเวลาอยู่อะไรเงี้ย เดือนกันยาน่าจะมีอะไรที่ complete มากขึ้นนะคะ ส่วนใครที่แบบคุยๆอยู่กำลังอยากจะเดทอยู่เนี่ย ในตัวอารมณ์ก็ค่อนข้างที่จะแบบชัดเจนมากขึ้นว่าจะไปยังไงต่อ มันมีในเรื่องของคำถามค่อนข้างที่จะดีนะคะ ต้องบอกว่าดีไม่ได้แย่เลยตัวอารมณ์ของความสัมพันธ์ แต่ตัวปัญหาและอุปสรรคค่ะ ความเป็นมังกรแหละอลิต้องบอกว่าคุณมีความกลัวในใจที่บางทีมันแก้ไม่หายอยู่แล้ว คุณเองมีความกลัวเขาเรียกว่าความหึงความหวง อันนี้อาจจะต้องระวังเรื่องของความหึงหวงในเดือนนี้นิดนึงนะคะ อาจจะเกิดจากที่ฝั่งชาวมังกรเองหรือเป็นแฟนคุณก็ได้นะคะ ยิ่งใครที่คบกับมังกรเหมือนกันด้วย ช่วงนี้ก็อาจจะแบบหึงแรงรักแรงนะคะ รู้สึกงี่เง่าได้ง่าย รู้สึกแบบไม่ให้แบบพื้นที่กันและกัน แล้วก็เขาเรียกว่ากำหนดมีกฎเกณฑ์กดดันซึ่งกันและกันสร้างความอึดอัด ให้กันและกัน เราก็เลยมองว่ามันเกิดเป็นการตั้งคำถามนั่นแหละนะคะ ถ้าใน part แรกที่ริทเล่าไปแล้วมันดีแล้วมันมีปัญหาและอุปสรรคตรงนี้อลิบอกตรงๆว่าอย่าไปมุ่งเน้นในเรื่องของอุปสรรคมากเนาะ เรามองว่าให้กลับมาที่ตัวอารมณ์เราเพราะอุปสรรคเนี่ยมันคือความหึงหวง มันคือตัวอารมณ์ ดังนั้นเวลาที่เราเริ่มจะรู้สึกหึงหวง ระแวง อะไรประมาณนี้คุณลองกลับมาเช็คก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น มันมาจากคำพูดของคนอื่นไหม มันมาจากการกระทำของเขาที่บางทีมันสองแง่สองง่าม แต่คุณเองตัดสินเขาไปรวดเร็วเกินไปหรือเปล่า ใช้เวลามีเหตุและผลมากกว่านี้จะช่วยได้ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แล้วเดือนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับคนที่อยากจะ commit ก็โอกาสที่จะได้ commit การสละโสดค่อนข้างมีเนาะสำหรับคนที่เดทกันแล้ว มีเกณฑ์ที่คุณอาจจะแบบพูดไปตรงๆนะคะ ตัดสินใจแล้วพูดเลยว่าเราเป็นอะไรกัน เราจะคบกันได้ไหม เราเป็นแฟนกันหรือยังอะไรเงี้ย อาจจะมีความชัดเจนมากขึ้น ส่วนใครที่คบกันมานานแล้ว ช่วงนี้มันเป็นเรื่องของเวลาเนาะอลิต้องบอกว่าใครคบมานานค่ะ ชาวมังกรจะมีความ จริงๆคุณไม่เคยเบื่อแฟนนะแต่เดือนนี้อลิต้องบอกว่าด้วยความมันจำเจหลายๆอย่างแล้วก็อย่างที่บอกแหละพอเราเริ่มเบื่อแฟน action เราก็เริ่มละเลยเขาพอเราละเลยเขาเขาเริ่มมีปฏิกิริยาที่แปลกหรือ action ที่แปลกเราก็ไประแวงเขาเกิดเป็นตัวปัญหาและอุปสรรคที่อลิพูดเลยเนี่ยแหละค่ะคือสาเหตุที่มันจะเกิดขึ้นดังนั้นนะคะคำแนะนำของไพ่ให้กับชาวราศีมังกรที่มีคู่ ความหึงความหวงมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งดังนั้นค่ะกลับมาที่เป้าหมายของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาบ้างเวลาที่ชาวมังกรได้รักได้เทิดทูนคนรักมีคนรักแล้วอะไรประมาณนี้อลิคิดว่ามังกรไม่ได้มองใครมังกรไม่ได้แบบพยายามจะนอกใจอะไรเท่าไหร่ บางครั้งมังกรมีความเจ้าชู้ในตัวค่ะแต่เขาแสดงความเจ้าชู้เพื่อเรียกร้องความสนใจอะไรบางอย่างดังนั้นถ้าใครที่คบกับมังกรเหมือนกันหรือกำลังมาส่องแฟนคุณอยู่ที่เป็นมังกรช่วงนี้ค่ะเขาแค่ shine เขามีออร่าเขาดึงดูดเขา friendly เขาดูเหมือนที่จะนอกใจคุณได้ตลอดเวลาเขาดูเหมือนจะโกหกคุณได้ดังนั้นชาวมังกรเองเดือนนี้คุณกลับมาดูนะว่าคุณกำลัง action อะไรคุณกำลังเรียกร้องอะไรอยู่หรือเปล่าอย่าพยายามเรียกร้องความสัมพันธ์มากเกินไปไม่งั้นมันอาจจะทำให้คนรักของคุณอึดอัดได้นะคะแล้วก็ให้กลับมาที่เป้าหมายอย่างที่บอกแหละถ้าตอนนี้คุณกำลังคบเพื่อกำลังจะแต่งงานถ้าเป้าหมายของเราคือการมีลูกถ้าเป้าหมายของเราเนี่ยคือการได้คบเป็นแฟนกันกลับมาดูในที่การกระทำในแต่ละวันที่เราให้กันให้เกียรติกันความเชื่อใจความซื่อสัตย์แล้วก็อย่าลืมค่ะเติมความหวานให้กันหน่อยหน่อยนะเพราะว่าชาวมังกรตอนนี้เรารู้สึกว่าคุณเองดูทื่อๆดูซื่อๆดูแบบไม่มีความหวานไม่มีความโรแมนต์เลยดังนั้นเติมหน่อยค่ะถ้าสมมติแฟนคุณเป็นชาวราศีธาตุอื่นๆเนาะต้องบอกว่าธาตุดินตอนนี้ถ้าเป็นมังกรน่าจะเหมาะกับธาตุน้ำเพราะว่าตอนนี้มังกรมันแข็งการโดนน้ำเข้ามาเนี่ยมันพรมในจิตใจมันจะได้เย็นแล้วก็ร่วนแล้วก็ง่ายขึ้นแต่ถ้าตอนนี้คุณเจอพวกธาตุไฟไม่ใช่สิถ้าพวกธาตุลมหรือเป็นธาตุดินเหมือนกันเนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะมันแข็งแล้วลมอะค่ะมันคือเหมือนแบบมันไม่สะทกสะท้านอะไรกับดินอยู่แล้วมันก็เลยทำให้เขาเรียกว่าความรู้สึกมันดูชนกันอยู่นะคะฝากไว้ประมาณนี้สำหรับคนมีคู่ถ้ามีอะไรมาอัปเดตนะคะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะถ้าคลิปนี้เป็นคลิปที่คุณชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าขอให้มีความสุขกับความรักของคุณค่ะบาย